สวัสดีค่ะคำเกี่ยวค่ะมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยเนาะค่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปปฏิทินเงินล้านปฏิทินเงินล้านที่คำเกี่ยวเฮ็ดมาตลอดก็คือปฏิทินจีนกับปฏิทินหลวงปู่สวงคลิปปฏิทินหลวงปู่สวงก็ นำเสนอให้เบิ่งเลยเนาะค่ะงวดหนึ่งธันวาคมหกห้า ต่อไปก็จะเป็นคลิปปฏิทินจีนเนาะค่ะคลิปนี้จะเป็นคลิปปฏิทินจีนงวดที่แล้วก็ ผิดหวังไปเนาะค่ะเลขปฏิทินจีนบ่ออกแต่ว่าออกมาสองงวดซ้อนก็คือ งวดก่อนนู้นก็คือหนึ่งห้า ศูนย์หก ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเขามาเบิงหนึ่งธันวาคมหกห้าเนาะค่ะอาจจะแตกตรงๆปังๆบอว่าแต่สองตัวหรือสามตัวเนาะค่ะอาจจะเป็น สีออกสองตัวหรือสามตัวอีกก็ได้เนาะค่ะสำหรับปฏิทินจีนเงินล้านของบ้านคำเกี้ยวคำเกี้ยวจะใช้ของสำนักนี้มาตลอดเนาะค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วและปีนี้ทั้งปีก็เลขเข้าตลอดทั้งปี เดี๋ยว เหลืออีกสามงวดเนาะค่ะสิบปีใหม่เดี๋ยวปีหน้าก็จะใช้เป็นสำนักนี้อยู่เนาะค่ะเพราะว่าถือว่าแม่นอยู่เนาะค่ะสำหรับปฏิทินจีนสำนักนี้เนาะค่ะหลายๆท่านก็ถามว่าไปเอามาแต่ไสคำเกี่ยวไปซื้อน้ำมันเครื่องค่ะเขาก็แถมให้จากร้านเก่าแล้วค่ะน้ำมันเครื่องรถนี่แหละค่ะก็ได้มาเนาะค่ะก็บ่รู้ว่าเขาไปซื้อมาแต่ไสคือกันพอดีคำเกี่ยวไปซื้อน้ำมันเครื่องร้านนี่เขาก็แถมอันนี้มาตลอดเนาะค่ะนั่นแหละมันเขาคำเกี่ยวก็เลยมานำเสนอให้เบิ่ง
แล้วก็แม่นมาตลอดเนาะ
ค่ะ แล้วก็แม่นด้วยค่ะสำหรับสำนักนี้เนาะค่ะค่ะโบเนสามงวดสุดท้ายก่อนสิปีใหม่อาจจะแตกตรงๆปังๆเนาะค่ะอาจจะได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองเที่ยวปีใหม่เนาะค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งพร้อมๆกันคือเก่าค่ะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเนาะค่ะว่าเห็นเป็นเลขตัวใด
ครับ
จะได้แบ่งปันแนวทางให้ท่านผู้ชมท่านอื่นแล้วก็บ่ว่าแต่เลขปฏิทินเนาะค่ะเลขฝันเลขเด็ดเลขดังเลขดีก็คอมเมนต์มาเป็นแนวทางกับท่านผู้ชมท่านอื่นนำเนาะว่าได้เลขอีหยัง หลายๆท่านคอมเมนต์มา ถูกตลอดก็มีเนาะค่ะบางคนมาเว้าความฝันให้ให้หมู่เนาะค่ะให้ท่านผู้ชมท่านอื่นซอยแปลให้ก็เขาก็แปลบางคำเกี่ยวเบิ่งทุกคอมเมนต์เนาะค่ะก็เห็นอยู่บางท่านก็ได้แปดเก้าก็มีเนาะค่ะงวดที่แล้วคอมเมนต์หกสี่มากก็มี
ครับ
ค่ะ
ก็คือแลกเปลี่ยนแล้วก็เป็นสะพานบุญให้เพื่อนๆด้วยกันเนาะ
ค่ะ ท่านผู้ชมก็คือกันเนาะค่ะเบิ่งคลิปกับเบิ่งให้จบจะได้พบแนวทางเนาะค่ะบางทีอธิบายเลขอย่างมันอยู่ท้ายๆคลิปเนาะค่ะก็เบิ่งให้จบนำเนาะแล้วก็อย่าลืมไล่เลื่อนเบิ่งคอมเมนต์นำอาจสิมีท่านอื่นคอมเมนต์มาบอกเลขเอาไว้เนาะค่ะเบิ่งคอมเมนต์นำเนาะค่ะเดี๋ยวเราไปตีเลขพร้อมๆกันเนาะค่ะหนึ่งธันวาคมหกห้าค่ะ ค่ะ อันนี้คือปฏิทินจีนบ้านคำแก้วเนาะค่ะเดือนธันวาคมหกห้า เดือนสุดท้ายของปีแล้วเนาะค่ะ แผ่นสุดท้ายของปฏิทินฉบับนี้แล้วเนาะค่ะยังอีกสามงวดค่ะ ตรงกับวันพระเนาะค่ะหนึ่งธันวาคมหกห้าตรงกับวันพฤหัส พฤหัสบดีขึ้นแปดค่ำเดือนหนึ่ง เนาะค่ะขึ้นแปดค่ำเดือนหนึ่งงวดที่แล้วเลขออกวันพระเนาะค่ะมีทั้งเลขแปดแล้วก็เลขเก้า ค่ะ อันนี้ท่านผู้ชมก็เบิ่งพร้อมๆกันเนาะค่ะเดี๋ยวคำเกี่ยวสิให้เบิ่งช้าๆชัดๆปฏิทินจีนนี่งวดนี้เนาะค่ะหนึ่งธันวานี่เบิ่งบ่ยากค่ะเป็นเลขที่ว่าเบิ่งบ่ยากปานใด ถ้าให้เบิ่งชัดๆเร็วๆเลยก็คือมีเลขหนึ่งอยู่ข้างบนเนาะค่ะ เลขหนึ่ง ตรงกลางเป็นเลขสามและข้างล่างก็เป็นเลขห้า ร่วมกันกับคำแก้วตีใดก็คือหนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้าเนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือข้างบนอาจจะเป็นเลขหกก็ได้เนาะค่ะก็เป็นหกสามห้า หกสามห้าหรือหกห้าเนาะค่ะเอาเลขตัวใดไปเล่นก็อย่าลืมตัดเล่นนำ หนึ่งสามห้าหกสามห้า ส่วนเขยอีสานใต้เพิ่นเห็นเป็นหนึ่งสามสองเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า เลขข้างล่างอาจจะเป็นเลขสอง หนึ่งสามสอง ค่ะ คำเกี่ยวตีให้ลักๆที่เห็นชัดๆเลยเนาะค่ะเพราะว่ามันบ่บ่ยากปานใดเนาะค่ะ ก็คือหนึ่งสามห้า หกสามห้า แล้วก็หนึ่งสามสองค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็เบิ่งเนาะค่ะคอมเมนต์มาบอกนำว่าเห็นเป็นเลขตัวใด ค่ะก็ประมาณนี้เนาะค่ะสำหรับปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วเนาะค่ะ สามหางหลักๆเลยค่ะ ที่เน้นเลยก็คือเลขสามกับเลขห้าค่ะเลขสามกับเลขห้าชัดมาก หรือจะเป็นหกห้าสามห้า ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเดี๋ยวคำแก้วสิไปสรุปเลขใส่กระดาษให้เบิ่งพร้อมๆกันเนาะค่ะว่าเห็นเป็นตัวใดแน่ค่ะ ค่ะก็เบิ่งกันไปแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวคำแก้วสิมา เขียนสรุปใส่กระดาษให้เบิ่งเนาะค่ะสำหรับปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วเนาะค่ะ ก็เป็นสามหางหลักๆเลยค่ะสามหางที่เห็นหลักๆชัดๆเนาะค่ะก็ถือว่าเบิ่งบ่ยากแล้วก็บ่ง่ายปานใดเนาะค่ะกลางๆคือเบิ่งแล้วก็เห็นเลยเนาะมันบ่บ่ได้เชิงลึกบ่ได้ซับซ้อนปานใดเนาะค่ะ ที่เห็นชัดเลยก็คือมีเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าหนึ่งสามห้า หกสามห้าแล้วก็นี่เขยอีสานใต้เพิ่นเนมเห็นเป็นหนึ่งสามสอง ค่ะงวดหนึ่งธันวาคมหกห้า เอาไปเล่นก็อย่าลืมตัดเล่นเนาะค่ะหนึ่งสามห้าก็ตัดเป็นหนึ่งสามหนึ่งห้าสามห้า ก็ตัดเลนน้ำเนาะค่ะแล้วก็หกสามห้าก็ตัดเป็นหกสามหกห้าสามห้า หนึ่งสามสองก็ตัดเลนเนาะหนึ่งสามหนึ่งสองสามสอง เพราะว่าบ่ซื้อบ่กลับบ่ตัดก็อาจจะเสียใจเนาะค่ะค่ะบางเทีมันก็ ถ้าถามว่าเคยเข้าสามตัวบ่เคยแตกสามตัวค่ะแต่ก็ บ่บ่อยซ้ำสองโตสองโตนี่หลายงวดแห้งสามโตก็มีเป็นบางงวดเนาะค่ะก็อย่าลืมซื้อสามโตแล้วก็ตัดเลนสองโตนำเนาะค่ะสำหรับเลขปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วค่ะสามหางหลักๆค่ะประมาณนี้เนาะอย่าลืมแคปหน้าจอเก็บไว้เนาะค่ะเก็บไว้เพื่อเปรียบเทียบกับเลขฝัน เลข ที่ทำผู้ชมมัก เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าสิมีคนฝันแม่นในช่องฝันเป็นเลขลักษณะนี้บ่เนาะค่ะก็ไว้เปรียบเทียบกันเนาะค่ะ ส่วนมากก็ คนฝันแม่นในช่องเขยอีสานใต้ส่วนมากบ่ค่อยพลาดเนาะค่ะ คนฝันแม่นแต่ละงวดงวดนี้สิบกว่าท่าน
ก็
ประมาณสิบแปดท่านที่ฝันแล้วเลขออก
ก็คือสลับกันเนาะ
ค่ะ สลับกัน
ครับ
ค่ะ ก็ พอนั่นนี่ก็สามสี่งวดติดมาแล้วเนาะค่ะคุณยายนุ่มนี่ก็เว้นไปหลายงวดอยู่สองสามงวดแล้วก็มาเข้าสองงวดติดแล้วค่ะก็อาจจะเข้าต่อไปอีกพี่ปุ้นนี่แทบทุกงวด คุณลุงเหี่ยวก็ฝันแม่นเนาะค่ะค่ะ ช่างนึกงวดนี้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาช่างนึกก็ฝันแม่นมากคุณยายนำคุณยายทองม้วนเลขฝันก็กลับมาแม่นอีกแล้วเนาะค่ะค่ะแล้วก็มีอีกหลายๆท่านอยู่ค่ะ คุณยายปันคุณลุงจอย ค่ะก็ยังแม่นกันอยู่เนาะค่ะคุณพ่อเสือก็ถือว่าแม่นอยู่ให้แปดหกมาเนาะค่ะมันออกแปดเก้าค่ะน้องกรนี่ให้สี่เก้ามามันออกหกสี่สี่หกเนาะค่ะก็ ต้องตามต่อหลายท่านเนาะค่ะคุณแม่ละอองเลขของคุณแม่ละอองไม่ได้ออกรัฐบาล สี่หนึ่งศูนย์ สามโตเลยไปออกออมสิน ออกเลขออมสินออกธกสเนาะค่ะสี่ศูนย์ค่ะสี่หนึ่งศูนย์
สาม สามตัวเลย
สี่ศูนย์นี่ก็เป็นเลขของแม่ละอองเนาะค่ะเกือบไปออกรัฐบาลออมสินเนาะ ไปออกออมสินเนาะค่ะแล้วก็ เลข คุณพอไหลก็ไปออกสามตัวท้ายลอตเตอรี่สามตัวท้ายหมุนสองครั้งเนาะค่ะแล้วก็เลขผู้ตายจำปะน่วงก็ไปออกเลขท้ายลอตเตอรี่สามตัวท้ายหมุนสองครั้งค่ะก็ ไปออกตรงนั้นแน่มุงนี้เนาะเนาะค่ะก็พลาดไป เลขผู้เลื่อนเนาะค่ะสามเจ็ด รถหายก็ไปออกเลขลาวเนาะค่ะเลขลาววันที่หนึ่ง
แต่เลขวิ่งมาเต็มๆเลย
ค่ะแต่เลขวิ่งก็เข้าเต็มๆเดี๋ยวจะนำเสนอเลขวิ่งเงินแสนของยายผู้เรือนให้ให้ให้รับชมเนาะค่ะหลายๆท่านก็บอกว่ารอเดี๋ยวคำเกี่ยวสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะสำหรับเลขต่างๆแล้วก็ เลขแม่ชีกับเขาไว้เนาะค่ะงวดที่แล้วสี่ให้สี่มาก็มาหกสี่เนาะค่ะก็ติดตามต่อให้คือเก่ามองใดเคยหลุดก็บ่แม่นว่าจะหลุดตลอดเนาะค่ะก็อาจจะเข้าอีกได้ พ่อวุฒินี่ก็พลาดไปเนาะงวดนี้เพิ่งจะพลาดงวดนี้งวดนึงเนาะพ่อวุฒิแม่กก ก็ติดตามต่อให้คือเก่าค่ะจังใดคนเคยฝันแม่นก็สิแม่นนั่นแหละเนาะค่ะ อาจสิเป็นเพราะว่าเฮาแปลบ่ได้แปลบ่ถูกเองก็ได้เนาะค่ะก็ประมาณนั้นค่ะสำหรับเลข ของคนฝันแม่นและก็แนวทางเนาะค่ะพ่อวุฒิงวดที่แล้ว เขยอีสานใต้เพิ่นแปล เลขพลาดไปเนาะ ฝันว่าเห็นโล่งโล่งก็เป็นเลขสี่ คนเข้าไปนะหาคนร่วมศพหนึ่งก็เป็นหกมันบ่ค่ะอยู่ในโล่งทั้งหมดน่ะหก หกสี่ แต่เขยอีสานใต้เขาไม่ได้นับคนตายเขานับแต่คนเป็นที่เข้าไปนะหาคนหาสี่สี่หามันออกหกสี่เนาะค่ะความจริงนะมีศพอยู่หนึ่งแล้วก็มีคนเข้าไปในโล่งนะหาคน
หาซี ตีให้หาซี ครับ
ค่ะมันก็ร่วมเป็นหกนะคะโล่งมันก็เป็นสี่แต่เขยอีสานใต้เพิ่นตีหาสี่เพิ่นบ่ได้นับศพเพิ่นบ่ได้ร่วมศพนำเนาะค่ะก็คือว่าราคาลางตีฝันก็ฝันแม่นอยู่ก็ตีผิดพลาดไปค่ะก็เอาใหม่เนาะค่ะ บางคนก็คือจังซี่ล่ะค่ะเลขออกแล้วจังตีได้ค่ะตอนที่เลขบ่ออกตีบ่ได้คิดบ่ออกเลขออกไปแล้วถึงตีได้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ความฝันคำเกี่ยวคำเกี่ยวก็ตีได้อยู่เนาะคำเกี่ยวตีว่านาชายตายเนี่ยก็เป็นหกโล่งก็เป็นสี่ตายก็ศูนย์ หกศูนย์สี่หกสี่ศูนย์เนาะค่ะเอามาตัดเลนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ